ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านเลยนะคะมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็สิพามาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะดอนขุมเงินนะคะ ดอนขุมเงินค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า ป้าต๋อยบ่ได้มาโดนอีหลีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม จำได้ล่าสุดมากับทางช่องมาวินบ่ นี่มานี่อยู่ดอนขุมเงินนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม กะบ่เป็นหยังเนาะค่ะมางวดนี้ก็มาขอโชคขอลาภกับ ศาลดอนขุมเงินเนาะค่ะเนาะกับ มาขอแนวทางมาหาแนวทางเนาะค่ะเนาะไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านสุขูสุคนค่ะกะ มื้อนี้กะมาเป็นงวดของวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะเนาะมาขอโชคขอลาภไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตาม สถานที่ต่างๆเนาะค่ะ
แรกนะครับที่ผมได้มา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมมาขอพรบารมี ที่นี่ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะไปเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หม่องนี้คือเขาเอิ้นปราสาทหิน ปราสาทหินบ้านหนองคูนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย เป็นเมืองเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย นี่เนาะค่ะก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นำ นี่เนาะค่ะมันเป็น ปราสาทหินบ้านหนองคูนตำบลเด่นลาดอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เพิ่นเอิ้นปราสาทหินบ้านหนองคูนหรือว่าดอนขุมเงิน เป็นบ่อน้ำโบราณศักดิ์สิทธิ์ อยู่นี่นำเนาะค่ะ สร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศักราชศตวรรษที่สิบสอง เนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย แปลกเนาะค่ะบ่อน้ำหม้องนี้เป็นบ่อน้ำสี่เหลี่ยมเนาะค่ะท่านผู้ชม นะสิพาไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มาขอโชคขอลาภโดนแล้วค่ะท่านผู้ชม อืมบริเวณรอบๆก็เท่ากับว่าเป็นเมืองเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมในหม้องนี้ ดอนขุมเงินเนาะค่ะ ที่เอิ้นอีกแบบหนึ่งก็คือเพิ่นเอิ้นปราสาทหินปราสาทหินบ้านหนองคูนเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะบริเวณรอบๆเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งบ่ได้มาขอโชคขอลาภโดนแล้ว นานๆมาที บ่แน่เด้เพิ่นอาจสิให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี ทางบ้านก็ได้ นี่เนาะค่ะ เป็นเมืองเก่า ปราสาทหินปราสาทหินบ้านหนองคูนมาแต่ เอา โอ้ท่านผู้ชม อืม อ๋อท่านผู้ชมอิหยังคือมี อืมบ่แม่นเพิ่นมาขอโชคขอลาภอยู่ต้นไม้ต้นนี้บ่ ต้นไม้ต้นนี้ต้น เอ่อดอกมันไหมคะท่านผู้ชม ต้นสะแบงบ่ แม่นบ่ดอกสะแบงบ่นี่ เออ เดี๋ยวย่างเบิ่งรอบๆก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้หม้องนี้ก็คือเป็น เป็นห้องน้ำบ่ค่ะท่านผู้ชมเนี่ย เอาตัวหนังสือที่เขียนไว้ก็ลบแล้ว เอ้อลบแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็คือเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำตั้งแต่สมัยเก่าบ่ สมัยเมืองเมืองหม้องนี้ เมืองเก่า เดี๋ยวประวัติ ที่เป็นมาอยู่หม้องนี้เดี๋ยวสิไป ส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีประวัติเขียนอันนี้ไว้อยู่นะว่าสิมาเบิ่งตามป้ายที่เพิ่นปักไว้แต่ว่า ก็คือมันลบแล้วเนาะค่ะ ว่าสิไปอ่านเบิ่งตามป้ายป้ายมันลบ
น้ำสี่นะครับ
อืม
สี่ด้านนะครับ ด้านละหนึ่งก้อนอักษรทั้งสี่เป็น เป็นนามของเทพเจ้าสำคัญในศาสนาพราหมณ์ได้แก่อักษรลอที่ก้นบ่อด้านทิศเหนือหมายถึงพระอิศวรอักษรชอที่ก้น ที่ก้นบ่อด้านทิศใต้นะครับด้านทิศใต้ นะครับ
ค่ะนี่เนาะค่ะเป็น
อยู่ในเขตพื้นที่ตำบล
นี่เนาะค่ะ
เด่นลาด
เพิ่นก็
อำเภอหนองฮี
จารึกไว้เนาะค่ะเนาะปราสาทหิน
จังหวัดร้อย
บ้านหนองคูนเนาะค่ะ เป็นปราสาทหินบ้านหนองคูนตำบลเด่นลาด
ครับอยู่ด้านล่าง
อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
นี่ก็จะเป็น
เป็นประวัติศาสตร์เนาะค่ะเนาะเนี่ย
การสอบก็จะเป็นสัตว์
ที่ไปที่ ปราสาทหินหม่องนี้แล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม มาวินเพิ่นอ่านไปแล้วป้าต้อยก็บ่อ่านดอกเนาะค่ะ นะแต่ว่าก็รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์ค่ะท่านผู้ชม
ก็แหลเคยมาบ่อยนะครับ
นะ กับสถานที่ตรงนี้นะคะ เขาเอิ้นปราสาทหินบ้านหนองคูนค่ะท่านผู้ชม แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเขาเพิ่นมีป้ายเขียนติดไว้ป้าต้อยว่าสิไปอ่านตามป้าย ที่นี่ป้ายมันลบเนาะค่ะ ตามจุดต่างๆเพิ่นก็มี บอกชื่อบอกหยังไว้ว่าหม่องนี้เป็นจั่งใดอันนี้เขาเอิ้นอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะไปเนาะค่ะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันเข้าไปข้างในกัน พื้นที่หม่องนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม พื้นที่ไอ้ปราสาทหินบ้านหนองคูนนี่ก็พื้นที่เนาะค่ะห้าห้าไร่สามงานเจ็ดสิบห้าตารางวา ค่ะสำหรับบริเวณหม่องนี้เนาะค่ะเนาะ คันสิอ่านก็ยาวไกลยาวยาวโพด เดี๋ยวพา ลงไปเบิ่งด้านล่างเลยเนาะค่ะเนาะ บริเวณรอบๆเพิ่นก็ได้ล้อมรั้วไว้ แต่ว่าหม้องนี้เนาะค่ะพ่อทองแลเพิ่นมาดูเนาะค่ะพ่อทองแลแกมาบ่อยนะคะ ที่มาขอโชคลาภกับดอนขุนขุมเงินนี่เนาะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แต่ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่สิบสองเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็มีนี่เพิ่นก็มาบูรณะมาเฮ็ดอันนี้ ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างไว้คือเก่าอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้นะคะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำสมัยตะกี้เป็นสี่เหลี่ยมบ่ เอามีน้ำบ่นี่อุ้ย อุ้ยท่านผู้ชม หน้าแล้งมันก็สิบ่มีน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม โอ้เพิ่นเฮ็ดทางขึ้นมีมีบันไดเฮ็ดทางขึ้นพร้อมต้น
เป็น
อ๋อ
ยุคสมัยศตวรรษที่สิบสองนะครับ
อืม
สมัยพระเจ้า เสนนะครับ
โอ้โห นี่เนาะค่ะเป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ
ที่จารึกบนป้ายของ ศิลปากร
แต่ว่าก็สิมี เพิ่นก็เขียนป้ายติดแต่ละหม้องแต่ละบ่อนเป็นจุดๆอยู่แต่ว่ามันก็ลบเนาะค่ะมันโดนแล้ว แต่ว่าก็ทรง อนุรักษ์ไว้คือแบบเก่าๆอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะ กับศาลดอนขุมเงินเนาะค่ะปราสาทหินดอนขุมเงิน มันเอิ้นปราสาทหินดอนขุมเงินเนาะค่ะเนาะ นี่เดี๋ยวป้าต๋อยกับทางช่องมาวินก็สิมาขอโชคขอลาภอยู่หม้องนี้ละ สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาน ลูกในบ้านหวานในสวนปูนล่ะ สุขูสุคน ก็สิมาขอเพิ่งบุญบารมีมาขอโชคลาภกับ ปู่อยู่นี่ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมา หาปู่ มาหาแนวทางไปให้ เอฟ ซี ทางบ้านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่ ลูกหลานมาหาก็อย่าตื่นอย่าท้วง ให้ได้แต่สิ่งดีๆงามๆกลับไป เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่มีชื่อดอกค่ะท่านผู้ชมอยู่หม้องนี้ อุ๊ย เอาท่านผู้ชม เห็นตัวเลขเห็นอุ๊ย เพิ่นมาจุดขอเลขธูปบอกเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะนี่ แสดงว่างวดที่แล้วเด้อนี่เบิ่งดู เดี๋ยวป้าต๋อยสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ เดี๋ยว ป้าต๋อยสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะนี่ นี่เนาะค่ะเลขธูป เลขธูปเก่าที่เพิ่นมาขอจุดเนาะค่ะ หกสามสี่ แสดงว่างวดที่แล้วเข้าตัวนี้สองตัว หกสามสี่ ถ้าสี่เป็นหานี่แตกสามตัวตรงเลยท่านผู้ชม สาธุเด้อ ลูกหลานมาขอต่องวดกับปังๆเด้อปู่เอ้ย นี่เนาะค่ะ หกสามสี่ ปังแท้งวดนี่ มาขอต่องวดนี่ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะค่ะเนาะโอ้ ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภแท้เลยเพิ่นก็เฮ็ดบายศรี ขันห้าขันแปดมาถวายเนาะค่ะเนาะเนี่ย งวดนี้ก็ปังๆอีกเด้อปู่เอ้ยลูกหลานมาหาขอโชคขอลาภนี่ หาแนวทาง
เห็นไหมครับ
เกือบแตกสามโตเลย
นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เลขธูปที่ มีคนมาขอนะครับงวดที่แล้ว
เพิ่นก็เฮ็ดบายศรีมาพร้อมนะ
เลขเข้านะครับท่านผู้ชม
เลขเข้า
หกสามสี่ เลข
อันนี้ก็คือเป็นต้นบักสังเนาะค่ะต้นบักสัง
ห้าหกสามนะครับเลขท้ายวันที่หนึ่งของงวดที่ผ่านมานะครับ
คันสี่เป็นหานี่แตกสามโตเลย โอ้ เพิ่นมีเกียนพร้อมต้นไหม ท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่น บ่ฮู้จักโคเทียมเกียนงัวเทียมเกียนก็มาเบิ่งเด้อนี่หม้องนี้ เป็นแบบนี้เลยค่ะเกวียน
ด้านใน มีด่านยศานะ
นี่เนาะค่ะ ก็เป็น วัวสองตัวที่เทียมกัน ก็มีผู้ขับเกวียนเนาะค่ะเนาะ อืมแสดงว่าเพิ่นมีสองคู่เลย งัวเพิ่นอยู่นี่นี่เนาะค่ะ เนี่ยสมัยก่อนเพิ่นก็แบบนี้เนาะค่ะเพิ่นใช้ชีวิตแบบนี้สิเดินทางเพิ่นก็มีเกวียนแล้วก็มีงัวสองตัวเขาเอิ้นอิหยังน้อนี่แหมจั่งซี้แหมต้องถามมาวินเนาะค่ะเพิ่นจั่งสิรู้จักใช้แทนรถค่ะ
ก็วางศาลที่
อืม
มีวัวเทียมเกวียนอยู่นะครับ
เอิ้นอิหยังก็มาวินบรรยายกันน่ะสมัยก่อนเพิ่นใช้
เป็นเกวียนนะครับแต่สมัยพุทธกาลหรือสมัยผมที่ผมเกิดเป็นเด็กน้อยแต่ยังมีอยู่นะครับเกวียน
อืม
ครับคือจะใส่งัวนะครับวัวนะครับใช้วัว
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง เป็นงัวเถิกซะส่วนมากนะครับงัวเทียมเกวียน
วัวตัวผู้นะคะ
ครับเป็นงัวตัวผู้แล้วก็มีเกวียนนะครับเกวียนใส่บรรทุกแท่นรถนะครับแต่สมัยโบราณสมัยสมัยเก่าไม่มีรถนะครับต้องใช้เกวียนในการขนสิ่งของไปค้าขายแถวแถวนี้ก็สิมีบ่อมันขันบ่อมันขันก็สิต้มเกลือนะครับก็ใช้เกวียนนะครับขนเกลือไปขายตามบ้านต่างๆนะครับ
อืม ตะกี้บ่บ่ทางก็บ่ดีแม่นบ่ทางอั่น
ถนนเป็นลูกอ่าไม่ลูกรังแทบจะไม่มีเป็นเขาเอิ้นถนนทางเกวียนก็คือเป็น
เป็นหินเป็นทรายเป็นดิน
ถนนดินธรรมดานะครับ เป็นถนนดินธรรมดานะครับ
อืม
บางที่ก็เป็นทรายทรายบางทีเดินไปนี่เลิกพ่อเพียงหัวเข่าก็มีทรายนะครับ
แต่ว่าเกวียนไปได้แม่นบ่
คนยางนี่ เวลาคนเดินนี่ยังยังเหมื่อยล้าเลยครับแต่ต้องใช้เกวียนเกวียนนี่งัวก็ดันจนครับล้อเกวียนนี่เป็นไม้
อืม
ล้อเกวียนนี่เป็นไม้ใช้ไม้อ่าจะเป็นเป็นไม้พยูงเป็นไม้กิกไม้เข่งประมาณนั้นนะครับ
อ๋อไม้แก่นๆ
นะครับ
ค่ะไป
อ่ะตัดมาก็จะประมาณนี้เดี๋ยว
ค่ะ
ไปเตรียมนะครับธูปเทียนสิ่งของสักการะกราบไหว้ผู้ดอนเงินน้ำกันก่อนนะครับท่านผู้ชม
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะไปค่ะ
ดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเอฟซี
ครับผมสวัสดีสวัสดีเอฟ
ทั้งสองช่องเลยนะคะ
ซี ทางบ้านทุกๆท่านเลยนะครับทั้งช่องป้าต๋อย Channel ช่องมาวิน Channel นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel ก็ต้อง ขออภัย เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับที่ เปิดกล้องพาท่านผู้ชมเดินชมสถานที่แหล่งวัตถุโบราณนะครับ นานไปหน่อยนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่า ผมอยากให้ เอฟ ซี บางท่านได้เห็นแหล่ง แหล่งอารยธรรมนะครับโบราณของจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
ซึ่งเป็นแหล่งวัตถุโบราณที่ เกิดมาก็เห็นเลยนะครับผมเกิดมา
สาธุเด้ อปู่
ก็เห็นพื้นที่ตรงนี้เลย
หยิบเลขธูปให้ลูกให้หลานสามตัวตรงๆเด้อสาธุ
ซึ่ง สร้างขึ้นตั้งแต่สมัย ศตวรรษที่สิบสองนะครับสมัย
อืม
พระเจ้า คิดเสนนะครับ นะครับวันนี้ก็ได้พาท่านผู้ชม ดูรอบๆแต่ก็ไม่ ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าป้ายนะครับบาง บางป้ายบ่แม่นบางป้ายนะครับหลายๆป้ายชื่อได้เรียน เลือนลางลบไปหมดนะครับ
ลบ
แล้วก็ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ เพื่อจะมาขอโชคลาภกับ ปู่ดอนขุมเงินนะครับ ก็เลยต้องพา พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบ้านเพิ่นก่อน
บริเวณรอบๆ
สถานที่บริเวณรอบๆนะครับ ก็คงสิบ่เสียเวลาหลายปานใดนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม เรามาด้วยความนอบน้อมมาด้วยความเคารพมาด้วยความศรัทธา ถึงเราจะ เดินดู สถานที่พื้นที่ ก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะครับขออนุญาตเพิ่นแล้ว แล้วทีนี้ก็มาเตรียมนะครับธูปเทียนสักการะกราบไหว้ พร้อมด้วยของ เซ่นไหว้ถวายให้กับปู่ดอนขุมเงินนำกันนะครับเพื่อสิขอเพิ่งบุญบารมี ขอโชคขอลาภนำปู่เพิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มาขอโชคลาภของงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
จุดเทียนเลยเด้อ ไฟ
เอาเทียนมาในกระเป๋า
นี่เทียน
โอ้ย
จุดเลย
งวดที่แล้วน่าจะเป็น มาขอโชคขอลาภนะครับแล้วก็เลขเลขธูปเขานะครับ เกือบสามารถแตกสามตัวนะครับ เพราะว่าเห็นเป็น อ่าสาม สามหกสี่หรือ หรือหรือสาม
หก
หกสามสี่บ่
หกสามสี่
อ๋อนะครับผมก็จำบ่ค่อยได้ แล้วก็งวดนี้นะครับจะพาท่านผู้ชม จุดธูปขอโชคลาภ และเขย่าเซียมซี่นะครับขอสองอย่างนะครับ สาธุ เทียนอาจจะจุดได้ไม่รู้จะอยู่ได้นานไหมเพราะว่าล่ม
ถูกถูกปักนี่เลยป่ะ
อ่าธูปก็ปักแล้วครับสาธุ
เอาน้ำขึ้นเนี่ย
หลังจากสักการะกราบไหว้บอกกล่าวทำพิธีเสร็จนะครับเทียนถูกก็ต้องดับนะครับว่าสัญญาณไฟใหม่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออนุญาตปูเพิ่นสักก่อนนะครับในการดับธูปดับเทียนก่อนสิกลับบ้านหลังจากทำพิธีเสร็จนะครับ หมดโค้งเคงหลายเลยกินน้ำหวานเลย ทำมาเลย
ก็มาหลับเศษปูคือกันละ บริวารปู
ไปนะครับท่านผู้ชม เรามาเตรียมธูปเทียน สักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่ไปกันนะครับ สา
ธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
สาธุสาธุ สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตณสถานที่ดอนขุมเงินแห่งนี้ และปู่ดอนขุมเงินมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมโดยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมา สักการะกราบไหว้ มาเซ่นไหว้ถวายผลไม้รากไม้พร้อมได้พร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียน น้ำส้ม และน้ำให้กับปู่ดอนขุมเงินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่ศาลปู่ดอนขุมเงิน แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเพิ่งบุญบารมีเพื่อมาขอโชคขอลาภเพื่อหาแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญ ไปให้ เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามรอเพิ่งบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ดอนขุมเงินณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานก็จังได้อา อาสา มาหาปู่ เพื่อมาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งเมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือปู่ดอนขุมเงิน ผู้มีเมตตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ โปรดซอยเหลือลูกหลานให้โชคให้ลาภ โดยการจุดธูปเสี่ยงทายและเขย่าเซียมซี่ให้ได้สามตัวตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของวันวันที่หนึ่งเมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้แตกสามตัวปังๆดังๆ กล่องปัตตภีกล่องโลกไปเลยเด้อปู่ไอ้สา
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่
สาธุครับ ลมลมลมมากเลยเทียนก็สิฮอดไปเลยแบบนี้ อ๋อมีลมกระโชกมากเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ สาธุ เดี๋ยวให้ ป้าต๋อยเขย่าเซียมซี่นะครับ
สาธุ
ขอโชคขอลาภนำ ปู่ดอนขุมเงินนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุเด้อปู่ดอนขุมเงิน ที่ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซ้นก็ได้เดินทางมาหาปู่มาขอเพิ่งบุญบารมีมาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆ ปู่สิให้ตัวใดปู่ก็หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้องวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ ไม้แรก ออกมาแล้วครับ หมายเลขสามครับ
หมายเลขสาม
ครับหมายแรกครับหมายเลขสาม
โอ้ยวินขอฝ่าวเด้ออย่างถูกแตกสาธุ
ไม้ที่สองออกมาแล้วครับ หมายเลขเจ็ดครับ
สามเจ็ด
สามเจ็ดนะครับ ไม้ที่สาม หล่นมาแล้วครับ สามเจ็ดหก นะครับ
สามเจ็ดหก
หมายเลขหกนะครับหมายที่สามเป็นสามเจ็ดหกนะครับ สาม
เฮ้ยสามเจ็ดหกหรือว่าสามหนึ่งหก สามเจ็ดหกหรือว่าสามหนึ่งหกค่ะ สาธุเด้อปังปังเด้อปูเอ้ย เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆนานๆมาทีนะคะ
เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ากลัวเลขธูปจะหักแล้วนะครับ
เออ ไปไปไป
ดูเลขธูปแล้วก็จะได้ลาปู่ท่านกลับเลยนะครับ
ค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
ไปค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะ เลขธูป สิหักย่านเบิ่งบ่ทันเนาะค่ะ
ตัวนี้นะครับ เลขธูปนะครับ
นี่เนาะค่ะมาขอโชคขอลาภกับ
ตัวสุดท้ายไม่ ไม่ตีเป็น
ดอนขุมเงินเนาะค่ะ
น่าจะเป็นเลขศูนย์แล้วล่ะเห็นเต็มๆนะครับเลขศูนย์
ปังแท้งวดนี้ ไปเนาะค่ะ ไปเบิ่งกันเดี๋ยว เลขสิล่มก่อนเดี๋ยวสิบ่ทันเนาะค่ะ เลขธูปนะคะที่มาจุดขอกับ ปูดอนขุมเงินหม่องนี้เนาะค่ะ เลขธูปที่ได้นะคะ สองเจ็ดศูนย์ ของงวดวันที่หนึ่งมี หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ สองเจ็ดศูนย์ท่านผู้ชม ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สองเจ็ดศูนย์ล่ะท่านผู้ชม ได้สามตัวตรงเลย สองเจ็ดศูนย์ ค่ะตามนั้นเนาะค่ะ สาธุเด้อปู ลูกได้บ้านหวานในสวนปูแล้วมาขอโชคขอลาภนำปู่ก็ให้ได้สามโตตรงๆไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านผู้เพิ่น ล่อ โชคลาภล่อคอย เลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆนำปู่เด้อปู่เด้อ สำหรับการมาขอโชคขอลาภกับศาลดอนขุมเงิน ปราสาทหินบ้านหนองคูนหม่องนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ เลขเซียมซี่เนาะค่ะ เลขเซียมซี ก็ได้เบิ่งได้แย่งกันแล้วเนาะค่ะเนาะเลขเซียมซีบ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซี ก็มาขอให้แล้วเนาะค่ะ ขอโชคขอลาภปังๆเด้อปู่เอ้ย ลูกในบ้านหวานในสวนปู่มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ล่ะ แต่ว่า อยู่หัน
ขอโชคขอลาภกับ
คือ
ปู่ดอนขุมเงินแล้วนะครับก็
ศาลปู่บ่บ่มีชื่อแต่ว่าเห็นปู่เขียนเห็นเป็นเขียนปู่ซื่อๆ เนาะค่ะอยู่หม้องข้างบน
เลขธูปเลขเซียมซีแล้วนะครับ
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็จะกราบลาปู่ไปเลยนะครับลา เอฟ ซี ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
ค่อยพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับว่าทีมงานจะไปนะครับขอโชคลาภที่ ศาลไหนนะครับ วันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel พร้อมด้วยทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมน้องน้ำ Channel บ่าวเพชร Channel และพ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับโชคดีปังๆร่ำรวยกันสุขุสุขคนเด้อครับของงวดวันที่ หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้พีนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อ